เผยสเปค Redmi Turbo 4 Pro ให้จอใหญ่ 6.8x นิ้ว 1.5K พร้อมขอบจอบาง 4 ด้าน ช่วงนี้ทาง Digital Station ได้ปล่อยข่าวหลุดของสมาร์ทโฟนแบรนด์ฝั่งจีน ออกมารัวๆเลยนะครับ ล่าสุดก็เป็นคิวของ Redmi Turbo 4 Pro ตระกูลสุดแกร่งจากทางเสี่ยวมี่ที่มีสเปคหลักเผยออกมาแทบครบเลยครับโดย Digital Station เผยว่า Turbo 4 Pro จะเป็นสมาร์ทโฟนของเสี่ยวมี่ที่เตรียมใช้ชิป Snapdragon 8s Elite ที่เป็นชิปที่ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในตอนนี้ครับ ทั้งยังใช้หน้าจอแสดงผลแบบแบนเรียบ ขอบจอบางทั้ง 4 ด้าน panel เป็นแบบ LTPS ที่สามารถปรับค่า refresh rate ได้ระหว่าง 60 Hz และ 120 Hz ให้หน้าจอขนาดใหญ่ถึง 6.8x นิ้วชัด 1.5K ทางนี้ขอบตัวเครื่องและด้านหลังจะเป็นวัสดุแบบโลหะและกระจก ส่วนสเปคอื่นของรุ่นนี้ก็คาดว่าจะให้แบตเตอรี่มามากถึง 7,410 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 90 วัตต์ ให้กล้องหลัง 2 ตัวที่มีความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซนเซอร์ Sony LYT 600 ขนาด1ส่วน 1.95 นิ้ว และกล้องอีกตัว 8 ล้านพิกเซล รันบนระบบปฏิบัติการ Android 15 ครอบทับด้วย HyperOS 2.0 ตัวเครื่องยังมีมาตรฐานกันน้ำ IP68 พร้อมหน้าจอแสดงผลความสว่างสูงสุด 3,200 นิตด้วยครับ